เรื่องที่เป็นวงในก็คือ even when lobbyists represent a group, the group might not be the one implied by their name, nor might it be what you expect. สวัสดีครับเราพบกันแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับคุณลุงจอห์นนะฮะก็ไม่ใช่นะผมเจฟ แอดมินเด็กพิเศษนะครับผู้สื่อสารในเรื่องของเด็กพิเศษนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับการคอมเมนต์ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะฮะ โอเค Uh, with that out of the way, we are talking about ลุงจอห์นนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของลุงจอห์น ซึ่งไม่ใช่เด็กคนนี้นะ ตอนนี้เด็กคนนี้โตแล้วนะ เป็นคุณลุงคนหนึ่งนะครับ ซึ่งคุณลุงคนนี้มีชื่อเสียงมากนะ จะบอกว่าเป็นผู้ที่อยู่ในวงการ แล้วก็อยู่ในวงในของวงการออทิซึมในประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะ ชื่อว่าคุณจอห์นเอลเดอร์โรบินสันนะครับ ลุงคนนี้นะฮะ was diagnosed with Asperger's syndrome at age forty อันนี้น่าสนใจมากนะครับ คือคุณลุงคนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณไปดูเอ่อ interview หรือว่าไปดูคลิปวิดีโอเวลาเขาพูดเนี่ย ก็อากัปกิริยาท่าทางเนี่ย ก็คือจะดูออกว่าเขาเป็นออทิซึมหรืออยู่ในสเปกตรัมของออทิซึมเล็กน้อยแน่ๆแหละนะครับ แต่ก็จะดูยากหน่อยนะ แล้วก็ได้รับการวินิจฉัยเนี่ยตอนอายุ สี่สิบ ก็คือ โอ้โห อายุ สี่สิบ เพิ่งจะได้รับการวินิจฉัยอะนะ คือแบบ ก็ค่อนข้างเป็นเคสที่แบบหายากนะ ผมว่านะ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือดราม่าฮะ คือลุงคนนี้เขาอยู่ในกลุ่ม ที่เป็นคนที่เคลื่อนไหวในเรื่องของสิทธิของออทิซึม เป็นคนที่อาสาเข้ามาทำงานให้กับองค์กรที่ชื่อว่า Autism Speaks ซึ่งเป็นองค์กรที่ใหญ่มากนะ ก็เป็นเหมือนกับ เอ็น จี โอ นะ เป็น non-profit organization แล้วก็เป็นกลุ่ม lobbyist ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะในเรื่องของ สิทธิของคนที่เป็นออทิซึม แล้วก็ น่าจะได้รับเงินสนับสนุนอะไรเงี้ยนะ ทีเนี้ย เขาก็เป็นเป็นคนที่อยู่ใน ในกลุ่มของ Autism Speaks นะ แล้วก็ ขับเคลื่อนเคลื่อนไหวแล้วก็ช่วยเหลือนะเพื่อที่จะอะไรฮะ เพื่อที่จะรักษาหรือหาทางรักษาโรคออทิสติก คนเยอะมากอะที่อเมริกาเชื่อว่าโรคออทิซึมสามารถรักษาได้ นะฮะเขาก็จะพยายามหา วิธีหรือแนวทางหรือยาอะไรอย่างเงี้ยในการรักษา ความเป็นออทิซึมนะครับ แต่ว่า ปรากฏว่าเขาก็มีดราม่ากันภายใน ซึ่งอันนี้จริงๆ ลึกๆเราก็คงไม่รู้นะ เพราะว่า เราก็ไม่ได้มีข้อมูลนะ เขาก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรออกมานะครับ เพียงแต่ว่าเราทราบว่าเขาเนี่ยลาออกจากการอยู่ในกลุ่มของ Autism Speaks นะฮะ ก็คือไม่ทำงานให้ Autism Speaks ละนะในปี สองพันสิบสาม นะครับ quote ของเขาเนี่ยก็คือบอกว่า disabilities are problems but that doesn't mean that autism is a problem นะ เขาบอกว่าถึงแม้ว่าการพิการความพิการเนี่ยมันจะเป็นปัญหา แต่ว่า ออทิสติกเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหา <laughs> ไม่ได้หมายความว่าออทิสติกเนี่ยจะต้องเป็นการพิการหรือเป็นความพิการเออนะครับเราก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะจริงแล้วจุดยืนของคุณลุงจอร์นเนี่ยนะเขามองว่าเป็นความแตกต่างหลากหลาย แต่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความพิการอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันมีการถกเถียงกันมานานแล้วมันก็จริงๆแล้วเราก็ควรจะศึกษาแต่เราก็ไม่ได้ฟันธงนะว่ามันจะต้องเป็นยังไงนะ เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องการเมืองอะไรภายในด้วยนะครับเอาที่จริงแล้วนะเขาอยู่ในวงการมานานเขาก็จะมีเรื่องที่เขาเอามาเล่าเนี่ยได้เยอะนะฮะซึ่งหนังสือที่แนะนำที่เป็นหนังสือที่คนเนี่ยแนะนำนะครับของคุณลุงเนี่ยก็คือ Be Different นะเล่มสีเหลืองเล่มนี้แหละนะ Some people think autism has always been with us and is natural variation of humanity ฟังจากโทนเนี่ยก็คือจะเข้าใจได้นะว่าคุณลุงเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะออทิซึมเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์นะมันเป็น natural ก็คือธรรมชาติ variation ก็คือความแตกต่างหลากหลายพูดง่ายๆว่ามนุษย์เนี่ยหลากหลาย แล้วก็ออทิซึมเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของความหลากหลายนั้นที่เป็นธรรมชาตินะครับ A few people think autism represents humanity two point oh บางคนเนี่ยที่ไม่ได้เยอะมากนะ A few people เนี่ยคิดว่าการเป็นออทิสติกเนี่ยมันอาจจะเป็นวิวัฒนาการที่มนุษย์นะจะต้องวิวัฒนาการขึ้นมานะเป็นเวอร์ชันสอง อะไรแบบเนี้ยนะ Some think autism is a result of lead or mercury poisoning แต่บางคนก็คิดว่าออทิซึมเนี่ยมันอาจจะเป็นหรือมันอาจจะมาจากสารตะกั่วหรือสาร mercury ที่เป็นพิษก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งใน controversial นะ อาจจะไม่ได้มีคนเห็นด้วยนะเท่าไหร่เรื่องนี้นะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้อยู่ในกระแสหลักนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่บางคนอาจจะต่อต้านด้วยซ้ำนะว่าเอ๊ะมันจะจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ or some other environmental insult หรืออาจจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ หรือว่าการทำลายสิ่งแวดล้อมนะก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของมนุษย์ทำลายสิ่งแวดล้อม ก็เลยทำให้เกิดสารพิษอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยนะ Some believe it's a combination of genes and the environment หรืออาจจะเป็นทั้งสองอย่างรวมกัน อาจจะเป็นเรื่องของ genes นะ genes ก็คือพันธุกรรม หรือเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยผสมกันรวมอยู่ด้วยกัน The truth it's probably all that and more ซึ่งความจริงแล้วจริงเนี่ยเขาคิดว่าคุณลุงจอเนี่ยคิดว่ามันอาจจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องพวกนี้แหละหลาย ๆ อย่างผสมกัน แล้วก็อาจจะมีมากกว่านี้ที่เราไม่รู้ก็ได้ Science is suggesting that there are many paths into autism and they may have different impacts and outcomes ซึ่งในที่สุดเนี่ย science หรือว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่รู้นะ แล้วก็มันก็คงมีหลาย ๆ เรื่องนะครับ หลาย ๆ ทาง เส้นทางเนี่ยที่มันก่อให้เกิดผลกระทบแล้วก็สิ่งที่ตามมา <laughs> อันนี้อันนี้ก็เป็นวิธีการพูดของเขานะครับ Some people with autism have trouble speaking, understanding speech. อันนี้เราหลายๆคนก็ทราบอยู่แล้วนะ พวกเราทราบอยู่แล้วว่าการเป็นโรคออทิสติกหรือออทิซึมเนี่ยนะครับ มันมีผลต่อการพูดแล้วก็การสื่อสารด้วยภาษา Others miss the nonverbal signals that are such a big part of human uh, of human interaction. อันนี้น่าสนใจเขาบอกว่าซึ่งสำหรับคนอื่นๆแล้วที่ไม่ได้เป็นออทิซึมนะการการที่เวลาพูดเนี่ยนะก็ไม่ได้ค่อยสนใจสิ่งอื่นที่มันอยู่นอกเหนือจากการใช้ภาษาอย่างเช่นภาษากายอะไรเงี้ย non-verbal signals นะเขากำลังบอกว่าถึงแม้ว่าคนที่เป็นออทิสติกเนี่ยจะไม่สามารถพูดได้ดีหรือใช้การสื่อสารด้วยภาษาได้ดี แต่ว่าคนที่ใช้ภาษาได้ดีเนี่ยกลับมองข้ามการสื่อสารที่มันอยู่นอกเหนือการใช้ภาษาอ่ะอันนี้เป็นวิธีการการเขียนที่แบบชาญฉลาดของเขานะ People may uh, sorry people who have significant language problems have been described as autistic for many years. คนที่มีปัญหาในด้านการสื่อสารด้วยภาษาเนี่ยก็ได้ถูกแปะป้ายหรือ describe หรือบรรยายนะว่าเป็น autistic เนี่ยมาหลายปีแล้วนะก็คือคนที่พูดไม่เก่งสื่อสารไม่ได้เรียนภาษาพูดช้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะก็จะถูกแปะป้ายถูกอธิบายว่าเป็น autistic. Those of us with nonverbal communication challenges have not been recognized until fairly recently. แล้วก็ซึ่งรวมถึงคนที่เป็นพวกเราด้วยก็คือรวมถึงพวกเราด้วยนี่แหละนะที่เป็นคนที่มีปัญหาหรือว่ามี challenge มีความท้าทาย มีความยากลำบากในการสื่อสารด้วย nonverbal communication นะ have not been recognized ไม่ได้รับการยอมรับนะ recognize ก็คือยอมรับ until fairly recently จนถึงปัจจุบันเนี้ยไม่นานมานี้เองนะ recently นะก็คือพูดง่ายๆว่าเขากำลังตัดพ้อนะว่าเออเนี่ยคนที่สื่อสารด้วยภาษาได้ดี กับคนที่เป็นออทิสติกเนี่ยก็จะถูกแบ่งกั้นด้วยการสื่อสารด้วยภาษาเพียงเท่านั้นหรือนะครับต่อมาแต่ทีนี้อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมันคือความลับนะทุกคนก็คือเรื่องของ lobbyist นะฮะกลุ่มที่เขาสามารถเข้าไปมีผลในการออกกฎหมายของประเทศอเมริกานะครับก็คือกลุ่ม lobbyist ซึ่งกลุ่มนี้ก็คือเหมือนกับว่าเขาก็เป็นการการรวมตัวแล้วก็หาตัวแทนเข้าไปพูดคุยกับคนที่เป็นอยู่อยู่ในคอนเกรสนะคนที่อาจจะแบบว่ามี เหมือนเป็นสสบ้านเราเนี่ยก็คือออกกฎหมายได้นะฮะซึ่งคนที่เป็น lobbyist เนี่ยที่เขาเป็นตัวแทนเข้าไปเนี่ยเขาจะมีผลในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วมันก็ในที่สุดเนี่ยมันก็จะถูกนำไปใช้ในการออกกฎหมายได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจก็คือเขากำลังบอกว่าในประสบการณ์ของเขาที่เขาอยู่ในวงการมาเนี่ยนะฮะเรื่องที่เป็นวงในก็คือ even when lobbyists represent a group, the group might not be the one implied by their name, nor might it be what you expect. ถึงแม้ว่า lobbyist เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ เหมือนกับว่าเป็นตัวแทนในการสื่อสารหรือว่าเป็นตัวแทนของกลุ่มของคนที่เป็นอะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็น แอล จี บี ที คิว หรือ ในที่นี้ก็คือกลุ่มคนออทิสติกเนี่ยแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้นะ For example, when judged by their name, it sounds like Autism Speaks should be the voice of autistic people. Yet they have from the beginning been primarily a voice of parents, uh, parents and grandparents, as opposed to actual autistic people. อ่ะอันนี้คือเขาเคยอยู่กลุ่ม Autistic Speaks นะ Autism Speaks เขาก็เลย เหมือนกับว่า วิจารณ์นิดนึงว่าถึงแม้ว่าคุณจะรู้จักกลุ่ม Autistic Speaks เพราะว่าเป็นกลุ่มที่ดังที่สุดนะเป็นกลุ่มที่มีคนติดตามเยอะที่สุด แล้วก็เป็น เอ็น จี โอ เป็น lobbyist ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยนะฮะ มี คน ให้คำคำสนับความสนับสนุนเยอะนะแล้วก็ มีผลในการออกกฎหมายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ แต่ว่าคุณรู้หรือไม่ว่าเบื้องลึกแล้วเนี่ยจากคนวงในเนี่ย คนที่เป็นตัวแทนที่ออกมาพูด ความคิดเห็น อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะไม่ใช่คนที่เป็นออทิสติกแต่เป็นพ่อแม่ หรือเป็นคนที่ ก็คือไม่ใช่ autistic people อะนะส่วนมากก็จะเป็นคนที่เป็นพ่อแม่นะหรือว่าเป็นผู้ปกครองอะไรอย่างนี้มากกว่านะซึ่งเอาจริงมันก็ make sense ไหมมันก็ make sense นะเพราะว่า คนที่เป็นออทิสติก ถ้าเกิดเขาไม่ได้เป็นผู้ใหญ่หรือว่าเขาไม่ได้ เป็นผู้ใหญ่แล้วเขามีความสนใจที่อยากจะมาช่วยเหลือคนที่เป็นออทิสติกด้วยกันเนี่ย มันก็เขาก็อาจจะไม่ได้อยู่ในวงการนะครับแต่ว่าคนที่จะต้องดูแลเด็กออทิสติก เลยแล้วก็จะใกล้ชิดแล้วก็จะมีความกระตือรือร้นที่จะจะช่วยเหลือเนี่ยก็จะเป็นคนแรกๆก็คือคนที่เป็นพ่อแม่ของคนที่เป็นออทิสติกเองนั่นแหละนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยถามว่าเป็น คนที่เป็นออทิสติกโดยตรงไหมไม่นะเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยเขาไม่ได้เป็นออทิสติกเองถูกไหมเขาเป็นผู้ปกครองของคนที่เป็นออทิสติกเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคนที่จะตรงกว่าก็คือคนที่เป็นออทิสติกโดยตรงเอง ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนั่นแหละถึงจะเป็น โดยตรงนะฮะ Autistic people come in all ages and abilities. Given that the fact most of us are adults, the idea that parents of autistic children should dominate the conversation seems ridiculous, but in that case, that is what happened. อันนี้ก็คืออย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ ซึ่งเขามองว่ามัน ridiculous นะ ridiculous คือแบบมันมันน่าหัวเราะแต่ว่ามันไม่ขำอ่ะ คือมันแบบมันมันตลกนะ ที่ไม่ได้ตลกแบบแบบขำอะตลกแบบมัน มันไม่น่าใช่อะไรเงี้ยนะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ uh, The sad truth is that many lobbying groups are not what their names imply, and it's very hard for individual to know who truly represents their interest in Washington. ก็คือสุดท้ายเนี่ยก็คือว่าในความเป็นจริงก็คือความจริงที่เศร้านะว่ากลุ่มที่เป็นผู้ที่ represent หรือว่าที่เป็นตัวแทนของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่คนกลุ่มนั้นนะพูดง่ายๆโอเคก็สำหรับวันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับว่าคนที่อยู่ในวงการก็คือลุงจอร์นเนี่ยที่เป็นคนที่จะบอกว่ารู้วงในมากๆก็ได้นะเพราะว่าแกก็อยู่ในวงการมานานมากแล้วก็เขียนหนังสือแล้วก็เคยแบบมีบทบาทที่สำคัญในวงการออทิสติกที่อเมริกาเนี่ยเขาว่าอย่างนี้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับพบกับคอนเทนต์แบบนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ